แต่ว่าหลักฐานใดๆไม่สำคัญเท่ากับหลักฐานจากดาวเทียม นี่คือรายละเอียดจากหลักฐานดาวเทียมค่ะ
หลักฐานชิ้นสำคัญที่สุดในข้อขัดแย้งไทยกัมพูชาอาจไม่ใช่คำพูดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่มันคือภาพถ่ายจากดาวเทียม ที่โกหกไม่เป็น ล่าสุดนักวิเคราะห์อิสระจากต่างประเทศได้ใช้เทคโนโลยีดาวเทียมติดตามการเคลื่อนไหวของทั้งสองฝ่ายย้อนหลังไปหลายเดือน และนี่คือสามหลักฐานที่พวกเขาค้นพบ หลักฐานชิ้นที่หนึ่ง การเสริมกำลังรบ ภาพถ่ายยืนยันว่าหลายเดือนก่อนเกิดการปะทะใหญ่ฝ่ายกัมพูชาได้เริ่มเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนักเข้าสู่พื้นที่ก่อน ทั้งรถถัง ที ห้าสิบห้า กว่า สามสิบ คันและเครื่องยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถูกนำมาประจำการประชิดชายแดนอย่างมีนัยสำคัญ หลักฐานชิ้นที่สอง การเตรียมพื้นที่ ดาวเทียมยังตรวจพบการก่อสร้างถนนทางยุทธวิธีและการขุดสนามเพลาในหลายจุดยุทธศาสตร์ของฝั่งกัมพูชาซึ่งเป็นการเตรียมพื้นที่สำหรับการรบอย่างเป็นระบบ หลักฐานชิ้นที่สาม การวางกับระเบิด และที่ชัดเจนที่สุด คือภาพที่แสดงให้เห็นว่าฝ่ายกัมพูชาได้เริ่มวางกับระเบิดต่อต้านบุคคลในพื้นที่ชายแดน ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมซึ่งเกิดขึ้นก่อนที่จะเป็นชนวนเหตุให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บเสียอีก บทสรุปจากหลักฐาน เมื่อนำข้อมูลทั้งหมดมาประกอบกันแม้จะยังคงเถียงกันว่าใครเป็นผู้ยิงนัดแรก แต่หลักฐานที่บิดเบือนไม่ได้จากอวกาศได้ชี้ชัดแล้วว่า ฝ่ายกัมพูชาคือผู้ที่เตรียมการและยกระดับความตึงเครียดจนนำไปสู่การปะทะรุนแรงในครั้งนี้มาตั้งแต่ต้น และนี่คือพลังของเทคโนโลยีในสงครามยุคใหม่ ที่สามารถเปิดโปงความจริงและเป็นพยานปากเอกที่ช่วยให้ชาวโลกได้เห็นว่า ใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายเริ่มต้นเกมนี้
ย้อนกลับไปที่ข่าวมาริสค่ะ
ฮะ
มาริสมีหลักฐานครบแล้วนะคะ ครบหมดเลยนะคะพี่ก้อง มาริสฟ้องได้แล้วนะคะ
แต่ขอศึกษาอีกหน่อย <laughs> ยังเรียนไม่จบเหรอมาลิศ
จะได้ไม่จบมาริส กองบัญชาการกองทัพไทยนะคะก็เปิดเผยภูมิรักษ์ที่เรียกว่าอานม้า ช่องอานม้าเป็นหนึ่งในจุดปะทะของไทยกับกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมานะคะชื่อเรียกเนี่ยน่าจะมาจากชื่อเรียกลักษณะภูมิลักษณ์ซึ่งคำว่าอานม้าหมายถึงจุดต่ำสุดระหว่างสันเขาหรือเนินเขาที่เชื่อมต่อยอดเขาสองยอดเข้าด้วยกันถ้าดูในแผนที่ภูมิประเทศ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด ลักษณะเด่นคือเส้นชั้นความสูงจะเว้าเข้าไปเป็นรูปคล้ายอานม้าหรือนาฬิกาทรายจึงเรียกว่าช่องอานม้านั่นเองค่ะนะคะ